สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ อยู่ในสวนเนาะจ้ะมานา มาโศกหญ้ามาเอาหญ้า ในอันต้น หมากเนาะจ้ะ หมากเตี้ยหมากสูงอีหยังของเฮานี่ล่ะ โศกทำความสะอาดโศกหญ้าออก ปลูกหญ้าในป่ากล้วยเนาะจ้ะนี่ ช่วงบรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้ะเนาะ โศกหญ้าไว้ถ้าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ตะเว็นค่ำค่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวกขเตี้ยเด้อจ้ะนี่ ต้นเตี้ยๆแต่ว่าฮวงกัน แน่นอิดเลยเนาะจ้ะเนาะ งามบ่พี่น้อง มานาจ้ะมื้อนี้ นึ่งข้าวไปแต่นา ทางพุ้นพ่อใหญ่ลอยเพิ่นตัดฟืนอยู่เนาะ ไว้ถ้า ดังไฟนึ่งข้าว ทางพุ้นก็สวนผักเปเฮา หว่านบ่ทันได้เกิดอยู่ มีดอกสโหน มีดอกดาวกระจาย เป็นเหลืองๆอยู่ทางพุ้น มาเบิ่งข้าวซะก่อนเนาะจ้ะ เลาะเบิ่งข้าว ข้าวกขเตี้ย เตี้ยสมชื่อเนาะจ้ะพี่น้อง งามเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เดี๋ยวบัดมันสุกเหลืองเกี่ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พาไปชมดอกสโหน เหลืองอุ้ยๆอยู่ เหลืองอร่ามงามตาเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกในป่ากล้วย นี่จ้ะ คือสิหวานมันแมงภูมา อันนั้นกินดอกเกสรดอกนะจ๊ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงๆ จ้ะ ทางใต้ก็มีบักเขือ ให้กกสโนกับกกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะเป็นพืชพี่เลี้ยง นี่จ้ะ บักฮุงเขาก็มี ปลูกบักฮุงปลูกบักเขือ แซมกกกล้วยนะจ๊ะ นี่หอดอัน บักพริกคุณได้พี่น้อง พริกขี้หนูสวนจะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ เขียวดีสิเอาปุ๋ยหมาแล้วมาใส่บัด นานผลก็สิเป็นนานผักสีเลยจ้ะ ผักสีมันเกิดล่ะแต่หากว่าท่านได้เอาเฟืองออกบ่เอาออกดอกจะเอาไว้ค่าหันเลย เขาใหญ่อยู่หันเลยแบบ ดินเป็นดินเหนียวนะจ๊ะเพื่อปรับปรุงดินเอาให้มันเน่าอยู่กับหัน เอาสิเอาฝุ่นใส่ทั้งเทิง นี่ก็สิเอาปุ๋ยมาใส่คือกันแล้วนี่จ้ะ เบี้ยบักฮุงก็เกิดหลายอยู่เนาะจ้ะเอามาหว่านไว้ตั้งแต่บ่ทันปลูกบักพริกบัดนี้ปลูกบักพริกใส่ก็งามดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ พอได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปนำกันกล้วยก็สิได้กินน้ำ อันซ่อนแต่ดอกสโนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานจ้ะพี่น้อง จังได้กินหลายอย่างอยากกินหยังเราก็ปลูก ดอกแค่เราก็บ่อึดกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หน่วยมันก็สิได้ตำอยู่มื้ออื่นสิตำ กินก็น่ามื้ออื่น ตำหน่วยหมากแค่ก็น่ามื้ออื่น ใบสะเดาเหลืองก็สิหล่นจักหน่อยก็ได้กินดอกสะเดาเนาะจ้ะ อ๋อมีดอกไม้โอ้หน่อไม้อยู่ตัว หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงเกิดขึ้นอีกละ พี่น้อง ขึ้นอีกแล้วหน่อหนึ่ง อยากอะไรก็ปลูกอย่างนั้น ผักคะน้าก็เกิดแล้วนี่ผักคะน้า อันนี้ผักบุ้งแก้ว อันนี้ผักกระจ่อน เฟืองคลุมอันนี้คือกันนะจ๊ะ มันสิเป็นบักถั่ว อยู่กระท่อมเฮาก็ค้างหม้อข้าวไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกผักกันจองใส่กะละมังไว้เนาะจ้ะ นี่ก็บักพริก ปลูกใส่กระสอบเนาะจ้ะพี่น้องนะ นึ่งข้าวไปแต่นาจ้ะพี่น้อง ใส่ฟืนอยู่นาเนาะจ้ะ นึ่งข้าวใส่ฟืน แบบบ้านๆ ชีวิตบ้านๆ ของคนบ้านนอกเนาะ ประหยัดเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่แบบนี้ก็ม่วนได้อค่ะ บ่มีหนี้มีสินก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักปลอดสารกินเอง สุขภาพเฮาก็สิดีนำ นี่จักแม่นเบี้ยอีหยังบ่เกิดแซวอยู่เบี้ยอัน นี่น้อยๆ นี่ เป็นเขียวๆ อยู่ นี่จ้ะ กกกล้วย กกบักพร้าวเฮา ผักอีเลิน ผักอีอัน คนไทยก็เอิ้นผักมะรุมป่า ต้มยอดมันกินแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มกินกับน้ำพริก จิ้มน้ำพริก ปลาเฮา มื้อเช้านี้หว่านให้ละ หว่านอาหารให้หลายเติบแล้ว ค่ำนี้บ่ได้หว่านเนาะจ้ะ ในสระ บรรยากาศก็เป็นตาอยู่ตาเซาอยู่เนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะ พามาเลาะส่ำนี่ล่ะจ้ะ จะค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ